สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC สองมือถือ สองมือ ปากถือมือกะ เอาจักสิว่าจังใดเนาะเอากินลูกกิน เฮ้ย เอากิน เบิ่งเด้อเบิ่งแม่หางดี ทั้งไง พุ่น มือหอบไปทางพุ่นแล้วพุ่น เอาคักๆ เพิ่นก็ บ่มีปฏิกิริยาอิหยังเด้อแม่ๆเอ้ยเพิ่น ลูกกับแม่เพิ่นก็บ่ทักทายกันเด้ มื้อนี้พาแม่หางดีมาเข้าโรงเรียนมิ่งก็ไปเข้าโรงเรียนทางพุ่น แม่สีก็ไป เอาน้ำให้กินเอาหญ้าให้กิน ไปบอกเพิ่นว่าสู้ๆฟ้าวเรียนให้จบเด้อว่าซั่นดอกตั้งใจเรียนเด้อมิ่งเอ้ยว่า มิ่งก็ตอบรับว่าผมจะตั้งใจเรียนครับแม่เพิ่นว่า แม่หางดีก็ มาหาหมู่หาพวกเพิ่นทักทายกัน แม่แป้งพี่เดือนเพิ่นก็เคยอยู่นำกันเนาะ เพิ่นก็บ่มีอิหยัง เพิ่นก็ว่า สบายดีแม่เอ้ยเพิ่นว่าสบายดีชิวๆแล้วเพิ่นน่ะ ยืนหลับตากินมุยๆอยู่ ผม ก็บ่รู้สึกอิหยังแล้วมิ่งว่าเนาะ เพิ่นบ่ได้งึดอิหยังเลย แม่นผูกไว้ ในบ้านเดียวกันเพิ่นก็บ่เหลียวไปหากันแต่ว่าจั่งใดบุนี่แม่กับลูก ลืมแม่ลืมลูกแล้วบ่ แต่ว่าเราก็สิบ่ได้เอาเข้าใกล้กัน เข้าใกล้กันก็คือสิยาก เพราะว่า ถ้าเข้าใกล้กันนะแม่กับลูกก็สิกอดกันอยู่นี่ล่ะสิพัวพันกันอยู่นี่นะไปไสมาไสตัวเองบ่ได้ ต้องมิ่งก็ต้อง ไปได้ ไปตัวเองได้อยู่ยืนอยู่ได้ลำแข้งตัวเองได้ มิ่งบอกว่า ผมจะสู้ครับเพิ่นว่า สู้ๆเด้อลูกหลาเอ้ยแม่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ แม่หางดีก็ ตอนที่เอาไปผูกไว้อยู่พุ่นก็ ลานแสดงก็บอกว่าสู้ๆเด้อแม่หางดีเดี๋ยว เราก็ได้มาเจอกันแล้วก็มาเจอกันอีหลีแต่ว่าเพิ่นก็ บ่มีฮ้องบ่มีดิ้นบ่มีดันหากันแม่กับลูกโอ้ก็ยังว่าดีอยู่เนาะ เพิ่นก็ดีอยู่ เฮาก็สู้ๆทั้งคนทั้งช้างนี่ล่ะคุณแม่ แม่ FC และพ่อ FC แล้วก็ ทุกๆท่านนะคะให้กำลังใจ เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ ให้กำลังใจทั้งคนทั้งช้างหมู่แม่ FC เพิ่นมาเยี่ยมมาหาจั่งซี้ก็ เพิ่นก็มาให้กำลังใจเฮา มาเหมือน ญาติพี่น้อง มาอยู่มากินนำเฮา ก็ เฮาก็แบบคิดว่าเป็นครอบครัวตัวเองกันนำกันค่ะครอบครัว เดียวกันมีหยังก็กินนำกัน แม่หางดีก็อั่น หมู่เพิ่นย่างกายเพิ่นก็ว่าใกล้สิออกแล้วเพิ่นว่า <laughs> มื้อนั้นพาแม่ลีไปอั่นหาแม่หางดีแล้วคนเฒ่าเพิ่นย่างกายกันมาเพิ่นว่า ใกล้สิออกแล้วนี่เพิ่นว่า แต่ในใดแม่หางดียังบ่ทันได้มีผู้บ่าวเลยคุณพ่อคุณแม่เอ้ย หางดียังไม่ได้มีผู้บ่าวเด้อ ยังบ่ทันได้หาผู้บ่าวให้ ก็ ยามเพิ่นพู้นล่ะยามเพิ่นเป็นสัตว์ ก็สิหาผู้บ่าวให้เพิ่นอยู่ สิหาบอกหาผู้บ่าวให้เพิ่นอยู่แม่หางดีเพิ่น กิน3-4ตักนี่แหละ เอาให้กินอยู่ ไปหามิ่งมาไปเอาน้ำให้กินเอาหญ้าให้กิน เพิ่นก็สบายดีเด้อแม่แม่ FC มิ่งมงคล บ่ต้องห่วงเด้อค่ะเด้อ ใกล้แล้วค่ะแม่แม่ใกล้มิ่งเพิ่นสิเรียน เสร็จแล้วใกล้เพิ่นสิจบแล้วเฮาเอาใจสู้ซอยกันเด้อ คุณครูก็ใจดีนะคะคุณครูใจดีมาก มิ่งเพิ่นก็เชื่อฟังคุณครู เพิ่นก็เชื่อฟัง เพิ่นก็บ่ดื้อ เพราะว่าครูพาย่างโอ้ยย่างซื่อหลิ่วเลย นี่พาย่าง ย่างซื่อหลิ่วบ่ได้สนใจอิหยังบ่ได้งวกข้างข้างบ่ได้งวกข้างหลังงวกไปซื่อตรงหลิ่ว <laughs> ก็ขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านเด้อค่ะเด้อที่เขามาเป็นกำลังใจ กำลัง กาย ก็ขอให้แม่ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน เราจะอยู่คู่กันไปนานๆนะคะพวกแม่ พ่อ FC ทุกท่านค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ